นี่ครับเซียนแหมันก็เอาปลาขึ้นเลยครับ โอ้ สามคนแบกครับ นี่ครับวันนี้เป็นกระสอบเลยครับ ในเรืออีกครับโอ้เป็นตาสะออนเนี่ย เออ เออเบิ่งครับ จนได้แบกขึ้นครับ นี่ครับก็เหลืออีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พี่น้องเซียนแหมันก็ขึ้นกันเกือบหมดแล้วครับ ก็ค่อนข้างปลาไหลครับ ปิดประตูนะปิดประตูนะปิดประตูนะ ประตูเขาเนี่ย โอ้ยปิดประตูเขาเนี่ย นี่ครับจนในใส่ไม้หาบครับโอ้สุดยอดครับหมานครับหมานเนี่ยครับ อ่าหัวนี้ก็อุ้มขึ้นแล้วครับ โอ้หัวนี้ใส่กระสอบผ้าแล้วครับอ๋อนี่ตอนนี้ทีมงานนี้เอาปลาขึ้นมาตั้งไหนครับหลายแห่ง
อะไรครับบอ
เอ้ย
พูดว่า
ครับ
ไปใส่ลักที่หาลัก
เออเบิ่งนี่ล่ะสามคนแบกครับ
ก็คือลักสามเต้นสามลัก
เออของแท้เพิ่น เอ้ย
เอาไปดิบัตรเต้าเบิ่งดิ
อ๋อดีโถ
สัมผัสแล้วเนี่ยที่ไหนสัมผัสแล้วเนี่ย
โอ้
ไปสัมผัสแล้ว
มานะครับว่าไงครับมาตาใสครับ
มาแต่เมืองสวงครับ
โอ้เมืองสวงตึกโอ้ จะคนนี่ครับ ตึกจะคนผู้เดียวบ่อ๋อดีโถ ฝีมือผู้ใดครับ
ผู้เดียวบ่นี่
พ่อใหญ่เลย โอ้ โอ้ย
งูอีกงูอีกรถกันใส่อันนี้ลากไป
พูดน่ะพูดแม่แล้วก็สร้างคนอีกแม่
เอา
ตามไปต้น
โอ้ทีมงาน
บัตรร้อยห้าสิบได้ไปคุ้มมันคุ้มมาดิ
เออครับในหนึ่งคันรถ
ไปเอามาแจกแค่โตสองโต
เออดีโถ
แล้วเราขี้ดื้อไปไหน
แจกในวันตีจักโตเนี่ยวันตี โอ้ยละละละเนี่ย เธอเธอมันไม่เห็นมันไม่เห็น
โอ้ปอดหนึ่งคันรถ
เออเอามาแจกแน่
ยังมาตัดขึ้นมาอยู่เลย
มาร้อยห้าสิบแม่
โอ้ย
นี่สองถุง
บ่
จะมามันยัง
ตึกอยู่ตึกแถวใดครับพ่อใหญ่
สัมผัสพระเจ้า คนละป้า ป้าบัว
ป่าบัวโอ้หุ่นครับอยู่ป่าบัว
มันมากินอ่ะนั่นบัวมันมาเกินเพราะว่าเพิ่นเอาเอาบัวออกกับแม่บันมันก็
เอ อ เออ
กินหาบัว
เหลือเออหากมันหากมันกำลังเน่า
มันเคยกินแล้วมันก็แล่นเข้ามาน่ะนะ
เออ
นั่นแล้วหากมันกำลังเน่า บางคนเพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่ามันบ่มี
เอ
ไปลงทุนตั้งแปดหมื่นบ่ได้เอาบัวออก
อ
บัวอยู่บ่อนหานจังว่ามันบ่มีที่ไหน
อู้
โอ้ยเอาไปเห็นมันเลียได้เด้อ
มานมานครับโอ้เป็นตาสะอ่อน
ยังมันก็แล่น
พ่อใหญ่มามื้อนี้หรือมาตั้งแต่มื้อวานครับ
มามันเท่านี้ละ
มามื้อเช้าอ๋อ
นี่เป็นสวงไปละ
บ่ขายบ่ปลานิ่น
<laughs>
เออบ่ขายบ่ปลานิ่น
ขายบ่ลงมัน
โอ้ยขนาดว่าเอายากกันนี่ โอ้ปากจุงเอายาก
ยังอยู่สองรถว่าซั่น
เอ้ย
ขายถุงตั้งเต้าน่ะ